สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับโอนิซึกะไทเกอร์หุ้มข้อนะครับ ตัวหนังแท้นะครับเป็นยังไงนะครับผม สำหรับตัวนี้จะเป็นงานมือสองนะครับ ราคามือหนึ่งรุ่นนี้จะอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ detail ใกล้ๆอย่างที่เห็นเลยฮะก็จะเป็นจะเป็นลายหนังนะครับแล้วก็จะเป็นรอยย่นของการใช้งานนะครับลูกค้า มือสองจะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ detail detail จะเป็นอย่างนี้เลย หนังแท้นะครับลูกค้า สำหรับท่านใดที่ไปซื้อรองเท้าโอนิซึกะไทเกอร์นะครับเป็นตัวหนังนะครับ มือสองนะแล้วไม่มีรอยย่นไม่มีลายหนังเลยนะครับนั่นน่ะปลอมนะครับ ระวังกันด้วยนะฮะ ของแท้จะต้องเป็น ลายแบบนี้เลย อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยครับผม นี่ detail นะครับผมก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อ รองเท้าหนังโอนิซึกะนะครับ มือสองนะครับ detail ใกล้ๆขอเขาดูได้เลยนะฮะ สำหรับร้านเราก็ MJ Sneaker นะครับเราขายเฉพาะของแท้นะครับผมก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ